หากคุณมีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวหรือโรคอ้วนรวมถึงอยากได้ความสดชื่นกระปรี้กระเปร่า และสารอาหารอื่นๆ อีกมากมายวันนี้ผมขอนำเสนอกาแฟอะโวคาโดเพื่อตอบโจทย์ปัญหานี้นะครับ กาแฟและอะโวคาโดเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และมีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการ กาแฟเป็นเครื่องดื่มที่ให้พลังงานสูง และมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องร่างกายจากโรคต่างๆ เช่นโรคหัวใจโรคมะเร็งและโรคเบาหวาน อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวสูง ซึ่งช่วยลดคอเลสเตอรอล และเพิ่มการเผาผลาญนอกจากนี้ยังอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ เช่น วิตามินซี วิตามินอ e, วิตามินเค โพแทสเซียม และโฟเลต การดื่มกาแฟร่วมกับอะโวคาโดอาจช่วยลดน้ำหนักได้หลายวิธีดังนี้ 1. ทำให้รู้สึกอยากอาหารน้อยลง กาแฟช่วยให้ร่างกายตื่นตัวและกระปรี้กระเปร่า ทำให้รู้สึกอยากอาหารน้อยลง คาเฟอีนในกาแฟจะเข้าไปเพิ่มระดับอะดรีนาลีน ทำให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานมากขึ้น และรู้สึกอยากอาหารน้อยลง 2. ช่วยเพิ่มการเผาผลาญ อะโวคาโดมีไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ซึ่งช่วยเพิ่มการเผาผลาญ และลดการสะสมไขมันในร่างกาย ไขมันเชิงเดี่ยวที่พบในอะโวคาโด ซึ่งเป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว จะช่วยเพิ่มการเผาผลาญและลดการสะสมไขมันในร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งไขมันในช่องท้อง 3. ช่วยให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น อะโวคาโดมีไฟเบอร์สูง ซึ่งช่วยให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น ไฟเบอร์เป็นสารอาหารที่ช่วยเพิ่มความรู้สึกอิ่ม นอกจากนี้ยังช่วยชะลอการย่อยอาหาร ซึ่งทำให้ร่างกายดูดซึมแคลอรี่ได้น้อยลง การดื่มกาแฟร่วมกับอะโวคาโดอาจช่วยลดน้ำหนักได้ดีก็จริง แต่อย่างไรก็ตามการลดน้ำหนักจะมีประสิทธิภาพสูงสุด เมื่อทำควบคู่กับการออกกำลังกาย และการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์อื่น ๆ ร่วมด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ ก่อนจบคลิปนี้ช่วยบอกผมหน่อยว่า ทุกๆ ท่านเคยกินหรือชอบอะโวคาโดกันบ้างหรือเปล่าครับ อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อแบ่งปันความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่หลงใหลในการดื่มกาแฟ มาเป็นครอบครัวคอกาแฟรักสุขภาพกับพวกเรานะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องเคล็ดลับชีวิตก็ขอลาทุกๆ ท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ